ดอยช้าง ดอยที่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอาราบิก้าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย จนเกิดเป็นธุรกิจเชิงท่องเที่ยวที่เกิดจากกาแฟอย่างคาเฟ่ วันนี้ tripgether เลยรวบรวม 6 คาเฟ่ดอยช้างวิวสวยกาแฟดี ที่ใครมาแล้วก็ต้องแวะ จะมีที่ไหนน่าตามรอยกันบ้าง ไปดูกันเลย YAYO_FARM คาเฟ่ดอยช้างที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ธรรมดาธรรมดา ดีไซน์เก๋ วิวสุดปัง ไฮไลท์อยู่ที่ลูกบอลแก้วและมุมชิงช้าลอยฟ้า ถ่ายมุมนี้รับรองได้รูปสวยทุกคน นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารและของหวานรสละมุนให้ลองอีกหลายเมนูเลย Abonzo Coffee คาเฟ่ดอยช้างที่นี่เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ ตัวร้านออกแบบมาได้อย่างน่ารัก มีมุมให้เลือกนั่งหลายโซน ส่วนรสชาติกาแฟที่นี่จะมีทั้งรสเปรี้ยว หวาน เค็ม มีความขมนิดๆ ดื่มเสร็จจะหวานติดปลายลิ้น เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะที่อยากให้มาลอง The BC2 คาเฟ่ที่มีชื่อย่อเพี้ยนมาจากนามสกุลดั้งเดิมของเจ้าของร้านชาวอาข่าว่าเบเซกู เป็นคาเฟ่ดอยช้างสุดฮิปที่มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักอยู่เพียบ มีห้องใต้หลังคาที่สามารถเดินขึ้นไปแชะภาพสวยๆได้ ภายในห้องมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นวิวขุนเขาและสายหมอก ดอยช้าง Coffee Farm คาเฟ่ดอยช้างที่เปิดมานานกว่า 8 ปี โซนคาเฟ่ของที่นี่เป็นแบบ open air ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง รับรองว่าฟินสุดๆ special menu ที่มาแล้วต้องลองเลยก็คือ lemon coffee กาแฟผสมเลมอน รสชาติกลมกล่อมเข้ากันได้อย่างลงตัว JADAE_HOUSE_IRONDark_Cafe คาเฟ่ดอยช้างจากคนรุ่นใหม่ที่ต่อยอดการทำกาแฟจากรุ่นพ่อ เมนู signature creamy espresso เสิร์ฟเป็นช็อตได้จิบเบาๆ ท่ามกลางวิวขุนเขาแบบนี้บอกเลยว่าฟิน ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมุมถ่ายรูป Iron Dark Chair เก้าอี้หมุน 360 องศา Alio Slow Bar and Farm คาเฟ่ดอยช้างในสวนกาแฟที่สร้างขึ้นแบบเรียบง่าย แต่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกอย่างหลากหลาย ที่นี่ขายกาแฟดริปเป็นหลัก จิบกาแฟไป ชมวิวดอยช้าง ท่ามกลางสายหมอก และสวนกาแฟแบบนี้เป็นอะไรที่ดีต่อใจจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างกับ 6 คาเฟ่ดอยช้างวิวสวย ดีไซน์โดนๆ ที่เราได้เก็บบรรยากาศมาฝากกัน ชอบและถูกใจที่ไหน อย่าลืมตามไปเที่ยวกินดื่มกันสักครั้ง ทริปหน้าเราจะพาไปเช็คอินกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะคะ